อิซากายะร้านนี้มีเซตอาหารมื้อกลางวันด้วย ร้านลับใจกลางเมืองสไตล์ฟุกุโอกะแท้ โดยเชฟญี่ปุ่นตัวเป็นๆแต่อยู่แค่ทองหล่อนี้เองค่ะ ใคร I love อาหารญี่ปุ่นต้องปักหมุดมาด่วนเพราะเริ่มจะไม่ใช่ร้านลับๆแล้ว ร้านนี้ชื่อว่า Terra วันนี้ยินมาสาขาทองหล่อนะคะ อยู่ในซอยเล็กๆ ติดกับดองกี้จอดรถที่นั่นแล้วเดินมาได้เลยค่ะ ตั้งใจจะมากินอาหารกลางวันสองเซตนี้เลยค่ะ เป็นวัปปะที่กำลังเป็นกระแส ซึ่งวิธีการกินเขาก็จะแนะนำให้กินเป็น สาม แบบนะคะ เซตนี้เป็นเนื้อปลายำกับซอสราดมาบนข้าวนุ่มๆ แล้วปลาคือสดมากจริง ส่วนเซตนี้เป็นเนื้อวากิวที่ย่างมาแบบสุกในระดับที่กินอร่อยเลยค่ะ ซึ่งในแต่ละเซตเขาก็จะมีซุปมิโซะหอมๆ และเครื่องเคียงถึง สี่ อย่างที่จะเปลี่ยนไปตาม season ด้วยค่ะ ส่วนวิธีการกินที่ยินชอบคือจะราดน้ำซุปลงไปกินเป็นข้าวต้มแบบนี้นะคะ สดฟินกินเพลินมาก ถ้าอยากกินของทอดสั่งอันนี้เลยอย่าพลาด คือเมนูรากบัวสอดไส้ไข่ปลาคอสทอดแบบเทมปุระ และถูกใจคนชอบกินน้องจุ้งแบบยินมากต้องจานนี้ กุ้งหวานเนื้อเด้งเสิร์ฟมาพร้อมข้าวซูชิ แล้ว top ด้วยไข่แดงสดอีกทีคือทับใจตาลุกวาวมาต่อที่ใส่เนื้อยังไม่จบซุปสุกี้หม้อนี้คือหอมนัวมาก ส่วนตัวยินชอบจุ่มแบบสุกนิดๆ แล้วจิ้มกับไข่แดงดิบละมุนเข้ากันสุดแล้ว และเซตนี้เลยเห็นใครมาก็สั่งเราก็อย่าได้พลาดที่รวมซาชิมิสดๆหลายอย่างมาให้แล้ว ต้องยกสามคำนี้ให้สดทำถึงอร่อย โดยเฉพาะปลาบุรีราดซอสงาที่เป็น signature ของทางร้าน คือวันนี้ยอมยกใจให้ไปเลยค่ะ ปิดท้ายด้วยนาเบะเบิ่มๆหม้อนี้จัดเต็มด้วยหอยนางรมตัวใหญ่ไซส์แบบคัดพิเศษ แนะนำใส่เพิ่มพลังต้องสั่งหม้อนี้มาซดเลยค่ะ ส่วนเรื่องการดื่มการ drink ใส่มัทฉะและเบียร์แบบยีนเจอแก้วที่ลงตัวแล้ว สั่งมากินคู่กับอาหารก็คือเข้ากันมากเลยค่ะ ชอบความสดชื่นต้องยกให้แก้วนี้เลย เข้าถึงความหอมของสมุนไพรเต็มๆ ถ้าใครตามหาอิซากายะร้านลับจากญี่ปุ่นแท้ อยู่ใจกลางกรุงเทพเดินทางง่าย เปิด map ค้นหาร้าน Terra ทองหล่อด่วนๆเลยค่ะ